แม่งเอ้ยความรักของกูแม่ง17 ปีแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะ ยอ ทำไมของคนอื่นแม่งสมหวังวะ ย่า อ๋อยอ อยากจะบอกถึงเธอนะว่าอยากให้รู้ว่า ผมรักคุณสุดหัวใจอ้อผมแรปเพลงนี้ผมไม่ได้มาแต่งแกล็บแม่เธอนั้นส่งแก๊ปผมก็บอกว่าไปส่งฟลุตแม่คุณโคตรจะน่ารักผมก็เลยบอกสมูทติ้งฟลุต และผมเนี่ยก็โลหินยา ผมขอโทษทีครับว่าคุณหน้าหีตาละลาโอ้น่ารักอย่างนี้คงไม่มีใครเท่าเกินอัตราของเธอแม่ง100%แต่ตอนนี้เธอเหลือ50 50ก็เหมือนกับนาคอมเขาร้องเพลง10 20 30 40 50กูอยากกินเล็ดกูอยากกินท่อมกูขอโทษทีครับกูไม่เอามึงหรอกอีกะหรี่ช่องคลอด ย่อ เอา แรกๆอะไรก็อะไรก็ดีหรอก หลังๆมาแม่งเธอก็เลิกจะทีหรอก มาเธอบอกว่าเธอจะรักเราไปจนวันตายฝันว่าผมลิขิตของเราแม่งโคตรจะสุดหัวใจผมก็เหมือนกับชาวเดอร์ ใจผมสลายฮะมูอ๋อคงจะก๊อปเขามาก็คงไม่ได้จะติดลิขสิทธิ์ของเขาผมก็คงจะขึ้นไปบนศาลแล้วก็ร้อยเส้นได้อ้าว เวลาเราก็เหมือนกับอีสานของแล้วผมไม่ค่อยจะจำบาปเดียวไปเรียกก็ต่อแล้วของผมแม่มึงอีดอกทองคุยกระจอกโสเพณีกะหรี่ขัดดอกคุยกระจอกมึงด่าตายคุยกระจอกนี่กูนั่งเรือใบมานั่งหีดอกยอ อ๋อแล้วของผมลามก็เหมือนกับบุ๊บลินนานาชีกูพร้อมดับมึงพร้อมจับเอามือมึงผัวมึงให้ดีผัวมึงคนใหม่อีสัตว์ ยอยอบีผมแม่งโคตรจะน่ารักแล้วผมแม่งโคตรจะน่าชัก ยอยอ หน้าตาจะกำมากังก้าควยกระจอกทิ้งกระจอกตาตาป้าแต่งมโนโชกังแม่ไม่เต้นต่องอยคือกระจอกโซเบนิกลิขัดดอกควยกระจอกตุ๊กตาตายหน้าหมาตุรกีควยกระจอกมึงในกอยไทยแลนด์แม่ครับกระจอกทิ้งกระจอกจานไม่น่าส้นตีน ธนาภัยยังมึงไอ้หน้าหีตาไว้หน้าตาเด็กทอละคงไม่วัดคุยกระจอกนึกไม่น่าส้นตีนคุยกระจอกเด็กก็โลกก็สมแม่มึงบอกจะมีซัมติงแม่มึงขายตัวเพื่อแลกกับทูมันนี่จดในร่างที่มีมันที ขอโทษทีว่ะ แรปของกูมีแค่ดีเท่านี้กูแรปสดแถมพวกกูก็ไม่ได้จดด้วยเหี้ยเข้าใจปะ